สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูเนยเช่นเคยนะคะ กับกิจกรรมพิเศษเพลงดนตรีและการเคลื่อนไหว สัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยการเรียนรู้ รักการอ่าน เด็กๆคะการอ่านนอกจากจะทำให้เด็กๆมีความรู้เพิ่มมากขึ้นแล้ว ยังทำให้เกิดความสนุกสนาน ความบันเทิงจากการอ่านอีกด้วยนะคะ วันนี้คุณครูเนยจะพาเด็กๆมาเคลื่อนไหวร่างกายประกอบเพลง ส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน งั้นเราไปเคลื่อนไหวร่างกายประกอบเพลงกันเลยค่ะ
จงส่งเสริมเยาวชนไทย ให้มีนิสัยรักการอ่าน จงส่งเสริมเยาวชนไทย ให้มีนิสัยรักการอ่าน รีบเร่งเร็วไวด้วยใจประสาน โรงเรียนและบ้านประสานสัมพันธ์ ร่วมด้วยช่วยกันสารพัดวิธี ทำกิจกรรมรุ่นมากมี จัดนิทรรศการประกวดแข่งขันก็ดี โต้วาทีตอบปัญหาสารานุกรม ทั้งพี่สอนน้องค้นหาภาษาพาทีเล่าข่าวนิทานภาษานบทบาทสมมุติ ห้องสมุดมีชีวิตคือทิศทางปัญญา มาเรามาช่วยพัฒนาเด็กไทย จงส่งเสริมเยาวชนไทย ให้มีนิสัยรักการอ่าน รีบเร่งเร็วไวด้วยใจประสาน โรงเรียนและบ้านประสานสัมพันธ์ ร่วมด้วยช่วยกันสารพัดวิธี ทำกิจกรรมรุ่นมากมี จัดนิทรรศการประกวดแข่งขันก็ดี โต้วาทีตอบปัญหาสารานุกรม ทั้งพี่สอนน้องค้นหาภาษาพาทีเล่าข่าวนิทานภาษานบทบาทสมมุติ ห้องสมุดมีชีวิตคือทิศทางปัญญา มาเรามาช่วยพัฒนาเด็กไทย จงส่งเสริมเยาวชนไทยให้มีนิสัยรักการอ่าน รีบเร่งเร็วไวด้วยใจประสานโรงเรียนและบ้านประสานสัมพันธ์ จงส่งเสริมเยาวชนไทยให้มีนิสัยรักการอ่าน รีบเร่งเร็วไวด้วยใจประสานโรงเรียนและบ้านประสานสัมพันธ์ รีบเร่งเร็วไวด้วยใจมุ่งมั่น มาร่วมกันพัฒนาเด็กไทย